ต่ออุตัง ไปบ่ได้มือนอนคุยกัน
ไปไสมาเนาะ
โอ้ยนะค่าน้ำยางเงิน1,000พอดีกับผมผู้มันโทรมาว่าเงินเสียบ่มีเงินกินข้าว
แพ้อ้อเอาดึงไอ้
บ่ยากดอกแต่น้ำวัดกับแบ่งกับอีเมล บ่มีหยังดอก แต่นี่ก็บ่พอสิได้ใจอยู่
กินกินดิ
ตัวแห้งตัวไปตาผูกคอตายอีหลีเด้อสัวป่ะ
แต่มันปั้นของลูก
บ่แล้วไอ้หมูเขามันก็บ่ไปตี3สิอ้อย
ตัวนี้
กลัวทำไมเรา
มั่นใจบ่ป้า
ตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวนั้นเด้จอย นี่ตัวนี้นี่เล็กหน่อยๆมันแบบ
นี่แม่ นี่ไพ่สิปันนี่แม่ เจ้าว่าเจ้าศีสนาคอยบ่ เจ้าโฆษณาคอยดอก นี่แม่ว่าชนะคอยตลอด นั่นเด้ นี่ เด้อ
มันจะเป็นหยัง
หมูตัดเข่าก็น่ารักดี น่าเอาไปเลี้ยงกันมันไม่มี
มีดิเดี๋ยวก็ดู
งัวสามขา
ก็อยู่ได้
คือเป็นจั่งซี้ มันก็ยืนแค่สามขาเนาะ มันนี่คือหน้าสั่นแท้บัดนี้
แม่มันออกลูกแล้ว
เออเออ เบิ่งมันสิอาปาก สิกินหยังมัน ปากมันสิกินของสำนั่น
มันเขียวคือมันใหม่แล้วนะ
อยู่อันเขาเขียวเขาบ่เอาไว้จังซี่เด้ มันสิมีสะพานยาง โอ้ เพิ่นเป็นพระเอก พูด พูด
อาปากโช
ฟันเพิ่น บ่เคยเห็นมันมา
โอ้ ย่านมันสะบัดหางเด้
นี่เด้ นี่เด้
โอ้ย ขี้ มันกินหาก มันกินหยัง
มันกินน่ะ
แถวกับท่านมีซ้ำ
น่ารัก มายามใดก็เขียวเว้ยน้ำเพิ่นนี่บ่ได้ล้าง
พ่อมันจะบอกให้
ครับ
นั่นน่ะอยู่นี่น่ะ
อันนี้มันเดินเร็วเลยนะ
บอกกับผม
เดี๋ยวช้างตัว
เอือบเทเลย
กันตัวนั้นมัน
หางเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เฮ็ดหยังแล้วนะเต้นวะนะ
ผมพูดเลย
ม่าน
พูดก็พูดกระท่อ
พุ่น
ปื้ยโซลิลาปื้ยเก่งขนาด
อยู่ พวกอันนักท่องเที่ยวเพิ่นก็เบิ่ง เก็บป้าเก็บ เก็บป้าเก็บป้า เป็นนักเรียนแต่เก็บ เก็บบ่แล้วก็เก็บ
คนละชิ้นก็หมดแล้ว